เอานะครับวันนี้ผมจะพามาดักกุ้งนะครับ หาที่กินเหล้า
หากับแก้มกันหน่อยครับวันนี้นะฮะ พวกเราหลังจากไม่ได้บินนะครับไม่ได้บินเลยเพราะว่า เออ เขาห้ามนะครับห้ามช่วยกันนะฮะ ถึงเราไม่ได้ไปช่วยรบแต่เราก็สามารถหยุดได้นะฮะหยุดบินนะครับ ไม่มีผลกระทบอะไรกับพวกเราครับ เพราะว่า เพราะว่าหลังบ้านเรามีคลองอยู่นะฮะเราก็มาทำการ หากับแก้มนะฮะหากับแก้มหากับแก้มนะครับ แล้วก็ อยู่ข้างๆป่ามันกับป่าอ้อยผมก็จะมีคลองฮะ ซึ่งเป็นน้ำซับนะครับเห็นไหมครับแผ่นดินไทยเราอุดมสมบูรณ์นะฮะเห็นไหมไอ้เขมรมันเลยอยากได้นะครับไอ้เขมรเนี่ย นะฮะ วันนี้เราก็หากับแก้มกันหน่อยนะครับ ก็ วันนี้ก็เชฟเชลนะฮะเป็นเชฟแล้วหากับแก้ม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่จะไม่ได้นะครับเพราะเขา ดักไม่ติด
ไม่พอเนาะ
พอแล้วปักกัน สักสี่สี่จุดพอละสามจุด ใส่หลายๆหน่อยติด ตรงนู้นจุดหนึ่งนี้จุดหนึ่งนี้จุดหนึ่งเป็นสามจุด จุดละกี่อันสี่อัน
ห้า
จุดละห้าอัน เราจะ
เอาทีนี้พอ
บักดักแบบขี้เกียจนะฮะ เดี๋ยว ลงไปเลย
หายแล้วก็ลงไปอย่างเงี้ย
เออลงไปเถอะ ก็ หยุดอาชีพรับจ้างฮะ มาเป็นการเอ่อ ดักกุ้งครับอันนี้ก็
เส้นหลังเส้นหลัง
อันนี้เจอเซียนเชลนะฮะดักกุ้ง มาดักกันเลยดีกว่า เออมาพี่อันนึง นี่หนักในแถวน้ำนี่เยอะ ลงไปเลยปบ ดักกุ้งฮะ ว้าบนะครับอันนี้ก็เป็นยอดมะขามเทศนะฮะก็ มีแก๊งตัดไม้ทำลายป่าครับตัดไปขายนะฮะ คือคลองตรงนี้ผมจะ เอ่อจกแหล่งน้ำอยู่แล้วนะครับผมก็เลยให้เขาตัดต้นมะขามเทศไปขายนะฮะ เพราะว่าเขามี จุดรับซื้อไม้อยู่นะฮะ เพราะว่าเวลาแมคโครมาทำงานจะได้สะดวกนะครับไม่ขวาง มิเตอร์มาอ่ะพี่นี่ไม่ต้องไกลเอาสามจุดพอเอานี้ อันนี้มิเตอร์ฮะ ก็มา ช่วยกัน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมีเมนูกุ้งเต้น นะครับ
ดักน้ำไหลไม่ได้
โอ้โหได้ดิ
โอ้ไกลเกินลูกพี่
ไม่เป็นไรฮะเราเล่นแบบ กระชับมิตร ใกล้ๆกันไป
ไปป่ะ
พอ
ฝนตกบ้านนั่น
วันนี้มี มิสเตอร์เชลของเรา เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ที่ไหน ไปไหนต่อ
เดี๋ยวดิมันขึ้นไม่ได้เลย ตากล้องขึ้นไม่ได้เลย ฮึบ เอาละขึ้นได้แล้วครับ ต่อไปไปจุดที่สองจุดนู้นเลย เราเล่นแบบ น้ำไหลแล้วก็มาจุดนี้ วางไว้ก่อน วางนี้ไปครึ่ง
มีมีแค่แปดอันเอาแบ่งกันสี่อัน
อย่างนั้นสิ
นี่เนาะ
นู่นดินู่นดินู่นนู่นวางนู่น น้ำไหลอะ นี่ก็เจอแก๊งตัดไม้นะฮะ
ว่าไม่ใหม่
คือผมก็ไม่ได้ อะไรครับให้เขาตัดไปขาย นะฮะ
เปิดเขา
เพื่อ
เนี่ยอันนี้นะ
งี้ไม่ค่อยติดนู่นเลย ตรงน้ำไหลอะปักเลยสี่อันเรียงเลย ให้เขาเลือกเลือกเข้าแบบสบายใจเลย วันนี้มิสเตอร์เชลนะฮะเป็น เอ่อ จะพาเราไปดักกุ้ง นะฮะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเป็นเมนู กุ้งแดนเซอร์เฮ้ยกุ้งเต้นนี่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  คราวนี้ ก็เนี่ยวางเนี้ย
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปเลือก
เดี๋ยวจะไปส่อง
เนี่ยปากแบบนะตรงน้ำไหนเลย
อุ้ยอุ้ย ตรงนั้นกุ้งก็เข้านะเอาอันหนึงก็ได้แล้วก็เอาอันนี้สาม ฟาร์มในทางเนี้ยสาม นู่นเซียนเชลนะฮะ ลงไปแล้ว อันนี้หมายหลักดักกุ้งของเรา ตรงน้ำไหลนะฮะ เดี๋ยวประมาณสิ้นปีเดี๋ยวผมก็จะจกแหล่งน้ำนี้ครับเพื่อขยาย เพื่อทำแก้มลิงนะฮะเพื่อกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับเพราะว่า เวลาหน้าแล้งเราจะ ลึกๆน้อยลูกพี่
รู้แล้ว
นะ ไปเดินเข้าไปอีกมันไม่มันเป็นตะก้อนหิน เออมันต้องงั้น หน้ากระดานเรียงสามเลย มันต้องอย่างนั้นนะครับ เรา อ่าและ เราจะปรับปรุงแหล่งน้ำนะครับก็เลยให้เขาตัดต้นไม้ออกนะฮะ เพื่อสะดวกในการ ทำงานก็เลยให้เขาตัดออกนะฮะ
ใกล้ๆเลยเนาะ
ครับใกล้ๆเรียงเลยสามอัน ฮะเฮ้ยฝั่งนี้ไม่เอาเหรออันนึง
ปักไม่ได้
เอาไม่ได้โอเค นั่นแหละตรงที่ตีนเนี่ย โอเคครับ
ปักปักหน้า
วันนี้เจอเซียนเชลนะครับปกติดูเซียนหลัง มิสเตอร์เชลนะฮะดู มีคำคมไหมมีคำคมไหม
ไม่มีเดี๋ยวนี้นึกไม่ออกเลยไม่กินเหล้า
นึกไม่ออกนะครับตังไม่มีซื้อเหล้า นะฮะก็ต้องมาดักกุ้งนะฮะ เฮ้ยเนี่ย เนี่ยไม้ดักกุ้งอ่ะมิสเตอร์ ปักฝั่งเนี้ย
โอ้พอแล้ว
ฝั่งนี้สักหน่อยนึงได้ได้นะ
ใส่มาใส่มาใส่โดนมา
มันไม่ไม่ใช่มันก็เก็บใกล้ๆกันไงเวลาเราเก็บใกล้ๆกัน
ไอ้โหโอ้โห นี่ไง
ว้ายเขาไม่ได้นั้นเลย
เราถือมาที่ถือมา
ไม่ได้ถือเองวางไว้ เดี๋ยวผมก็ใส่เหยื่อ ให้เป็นอาหาร อาหารปลา
ทำมากากหมาใหม่วะ
ชะลอน้ำไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ฮะ
อันเดียวพอ
ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วโดยฝีมือผมเอง ฮุบนี่ครับมิสเตอร์เชล
นี่ไหน
หลังก้อนหินดิ นี่นะฮะ ก็เป็นที่อยู่ของปลาชั้นดี ฮะ เดี๋ยวประมาณนี่แหละต้นต้นปีเนี่ยผมจะเอาดินที่เขาจกมั่วๆไอ้ตัวเนี่ย ปรับคันคลองใหม่นะฮะ แล้วก็ให้มันแบบว่า เอ่อ น้ำสามารถ คือจุน้ำได้เยอะสามารถที่จะเอาน้ำไป ลดอ้อยนี่ฮะ กับมันสำปะหลังได้อย่าง เพียงพอเต็มที่ฮะเดี๋ยวเราไปหมายสุดท้ายกันเลย ตอนแรกว่าจะดักตอนกลางวันแล้วฮะ ไม่ได้ดัก คำคมประจำวันนี้ของมิสเตอร์เชลก็คือเขากระซิบบอกผมมา รักนะตุ้ยนุ้ย ฮะ
นี่แบบโคตรแม่ง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปแบกกระโพดกันแล้วนะฮะเพราะว่าไม่มีงานบินก็ไปไปแบกกระโพดนะ
ไปกิน เอาคนไหนวะ ที่ตัง ที่ตังนึงที่นี้
พรุ่งนี้จะไปเข้าแก๊งจ๊าบนะฮะแบกกระโพดกัน
โอ้ ไปใจจ้าเลย
แก๊งจ๊าบ แก๊งนี้เขาจ๊าบทุกคนนะยกเว้น มิสเตอร์เชล จ๊าบเวลาเมาอย่างเดียว
ไหนไปไหน
ลงไปเลย เนี่ยทางลงอ่ะ หญ้าก็เริ่มรกแล้ว
หนักไปแล้วนี่
ฮะ นี่เอาให้ ถี่ยิบเลย ตากล้องตามไปด้วยครับ
นี่เนาะ
พี่ว่าลึกหน่อยนะกุ้งไม่ค่อยขึ้นนะ อ่าโอเคโอเค
มาแล้ว
อ่าแหม
อ้าวเห็นไหมนะ
เอ๊ กุ้งอะไรจะขนาดนั้น อ๋อเซียนกุ้งใช่ไหม เจอเซียนเชลเข้าไป
ไม่ต้องแวก
ไม่ต้องแหวกครับ จิ้มโดยแบบธรรมชาติ จิ้มลึกๆ เดี๋ยวไปหน่อย โอเค
ไปกลับบ้านครับ
กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวจะไปซื้อ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เอ่อ
เครื่องดื่ม
วิสกี้ฮะ สุราขาวสี่สิบดีกรี เพื่ออะไรเพื่ออะไรเราถึงต้องกินนะฮะ เพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็จะเห็นความสวยงามของแปลงมันผมนะฮะ ตอนนี้มันก็เริ่มลงหัวแล้วใบล่างก็เริ่มเหี่ยวแล้ว ดูนะครับ
เอานี่เลยเรื่องอาหารนะ เอาอาหารนี่เลย
เดี๋ยวฝนตกใส่
ไปสอนถุง
เผื่อใครไม่มา โอ้ดินก็แตกร้าวนะครับ ผมก็ไม่ต้องการมากครับฝนค่อยๆตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอ ตอนนี้มันก็เริ่มลงหัวแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฉีดฮอร์โมนไปแล้วที่เรียบร้อยนะฮะวัน ที่เขาประกาศไม่ให้ฉีดพอดีเลยพอดีเพิ่งมาดูคลิป ก็เลยผสมยาเหลือเพียบเลยคราวนี้ ก็คือ ก็พยายามให้ความร่วมมือนะฮะ
เราใช้กระตุก
อันนี้ก็เป็นบ่อครับปกติก็เลี้ยงปลาไว้นะฮะ พอหน้าน้ำน้ำมาปุ๊บตีขอบสระแตกปลาไปหมด นะ
มาที่แม่
เดี๋ยวปีหน้าคือจะหมกสระละ อันนี้เป็น ป่ากระชายนะฮะ ก็คือฝนคือดูดิฝนไม่ตกกับปลูกกระชายไม่อยากจะเป็นเลย ก็ฉีดฮอร์โมนไปเรียบร้อยเหมือนกัน ถ้าฝนตกสักรอบนึงก็คงจะแจ๋วแหวว
จะรถไหนไปซื้อเหล้า
แล้วก็บะดิ
ใจอยู่ไหน
ใจอยู่ในห้อง
ไปที่ตู้
ครับ วันนี้ก็พาไปดู อ้อยฮะเดี๋ยวมิสเตอร์ครับเดี๋ยวเดินไปเทียบอ้อยให้ผมหน่อยฮะมิสเตอร์เลี้ยวหน่อยฮะนี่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 ครับนี่นี่โอ้โหครับดูความสูงฮะอ้อยอ้อยอ้อย หันมาครับโชว์ความหล่อหน่อย โอเคชูมือนะฮะชูมือหน่อย ยกมือแบบนี้ อ้อยก็เริ่มดีฮะ โซนที่ไม่ดีคืออยู่ในร่มมันจะไม่ค่อยโต เป็นโรค นะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า ได้กุ้งกี่ตัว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 